สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญนะคะ ที่วัดหงส์ทองนะคะฉะเชิงเทราค่ะ นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ เดินเข้ามาข้างในนะคะ จะมีพญานาคนะคะ สวยงามตระการตานะคะ เข้ามาอาจจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ เดินไกลหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรามาไหว้พระเนาะเรามาวันธรรมดานะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็มาตอนกลางวันน้ำลดอยู่นะคะ ตอนเย็นน้ำขึ้นน่าจะสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมากราบพระนะคะไหว้พระนะคะ แล้วก็ทำบุญตามที่เราศรัทธานะคะ ก็จะมีตู้นะคะให้เราทำบุญหรือว่าถ้าเราไม่สะดวกอะค่ะจะมีการสแกนเป็นสแกนจ่ายทำบุญได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะเป็นความปลอดภัยของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ที่วัดหงส์ทองอะค่ะจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ถ้าเราเดินเข้ามาอันนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ พระพุทธรูปจะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สวยๆนะคะ รู้สึกดีมากเลยที่ได้มาไหว้พระทำบุญในวันนี้นะคะ ค่ะเดินขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะมีสถาปัตยกรรมนะคะ รูปภาพสวยงามมากค่ะ แล้วก็ลมเย็นมาก อันนี้ด้านบนสุดเลยนะคะ จะเป็นสีทองอร่ามเลยนะคะ มองไปด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นน้ำเป็นทะเลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะอยู่ใกล้กับบางปะกงนะคะ ตรงนี้ลมเย็นมากอากาศร้อนแต่ว่าไม่ร้อนค่ะ เย็นอยากจะเชิญทุกคนมานะคะ แล้วก็เรามาทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ มาถ่ายรูปมาอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ มาวันธรรมดานะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แนะนำนะคะ ตรงนี้ค่ะ วัดหงส์ทองค่ะ ขอบคุณค่ะ